คณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภา นำโดยพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี ประธานคณะกรรมาธิการ ลงพื้นที่จังหวัดน่าน ศึกษาดูงานการบริหารจัดการน้ำเชิงพื้นที่ เพื่อถอดบทเรียนการจัดการภัยพิบัติด้านน้ำ และผลักดันสู่การแก้ปัญหาในระดับนโยบาย โดยจังหวัดน่านถูกเลือกเป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่อง เพื่อการขยายผลการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ จุดแรกของการศึกษาดูงานคือตำบลเชียงของอำเภอนาน้อย ที่นี่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงของได้ร่วมมือกับชุมชน สร้างฝายแกนดินซีเมนต์กว่า 100 ฝาย กระจายตามลำห้วย เพื่อการหน่วงดักกักชะลอน้ำ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นดิน และการนำน้ำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ รองรับการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และน้ำเกษตรกรรม ล่าสุดได้นำเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์มาช่วยลำเลียงน้ำจากบ่อพวง มายังแหล่งกักเก็บน้ำของอบต. เตรียมกระจายสู่บ้านเรือนของประชาชน และที่ต่อมาในพื้นที่ของตำบลบ่อสวกอำเภอเมืองน่าน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการบริหารจัดการน้ำที่ประสบความสำเร็จด้วยความร่วมมือของภาครัฐ สถาบันการศึกษา ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม พร้อมด้วยเครือข่ายพระสงฆ์นำไปสู่กระบวนการเสนอของงบประมาณ เข้าระบบไทยวอเตอร์แพลนได้จำนวนโครงการด้านน้ำมากที่สุดของจังหวัดน่าน ในปีงบประมาณที่ผ่านมา เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนด้านน้ำ สามารถช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้ง กักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้ง และลดความรุนแรงของน้ำหลากในฤดูฝน อีกทั้งส่งเสริมต่อยอดหลังจากมีน้ำ ปลูกพืชหลังนา ลดการเผา เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วย การลงพื้นที่ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการศึกษาดูงาน แต่ยังเป็นการเปิดเวทีแลกเปลี่ยนแนวคิดและประสบการณ์ เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม และสามารถขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆ ทั่วประเทศ เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมอย่างยั่งยืนนำมาซึ่งความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ